ครับสวัสดีครับจ๊ะเอ๋ ว้าวโอ้ทำไมปีนได้สูงจังอ่ะ <laughs> หายไปไหนอ่ะฮะ ด็อกกี้ไปไหนลูก หนูเล่นคนเดียวเหรอลูก เสิร์ฟเครื่องดื่มให้สองช่าง
กำลังหาระดับอยู่นะครับผม คนมีระดับเนี่ยครับ
เอา
คนมีระดับ
เฮ็ดงานกับเฮ็ดงานมีระดับเลยครับผมใส่เลเซอร์ผมได้พี่น้อง
นี่หาระดับอยู่เดี๋ยวแวบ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 
นี่คือกี่ตัว
อันนี้หาระดับก่อนนะครับ
โอ้มันมีเต่านะ ว่าแมนไหมของเครื่องเขียว
มองเครื่องนั่นนะ
ยืนใส่หมวกแดงอยู่กลางน้ำ
อยู่กลางทุ่งพุ่นดิ
อืม
โอ้บ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังเนาะมื้อนี้เนาะ
บ่
อืม
อืม
เขียนแบบอย่างเดียว
อืม
อืม
เขียนแบบอย่างเดียว
แบบใด
เขียนแบบ
แบบใดบ่
ตอนที่ป้าที่บ้านเอาหมวกมาให้แกกำลังเขียนแผนที่อยู่
เขียนเขาจะเข้าใจเด้อ มันเป็นเขียนเข้าใจได้หมด
ยังเข้าใจผู้เดียวนะครับ เข้าใจยังหลายคนแท้
มือบ่นิ่งวะ นี่น้ำแข็งพี่ดอก
มันบ่ได้น้ำแข็งเด้
หาระดับน้ำหาระดับต้องมีน้ำด้วย
มันบ่ได้น้ำแข็งเด้ มันบ่ได้น้ำแข็งสิล่ะ
เสียงที่สวน รับขาไปตั้งนานยังยังมาห้องอยู่ อยู่ไกลยังมีเสียง เราทำไม่เหมือนใคร และไม่มีใครเหมือน
นี่ไง
แล้วก็ไม่มีใครอยากจะเหมือนด้วย
ทำไม่เหมือนใครแล้วไม่มีใครอยากจะเหมือน
เออเหรอ
อันนี้เราจะเทพื้นนะครับ
อ่ะ
หืม
เทเพื่อนแล้วเนาะว่างไว้เมียบเทเพื่อน
โอ้ย เทไว้เวทเนาะ
เห็นว่าเน็ต
ชิบหายเลย
อ้าว
หาย
แสง แสงแดด
ใช่ค่อยเห็นดูนะบานประตู
ไปซอยไปไหม มุมเลย เพื่อที่ มันเรื่องไปขยับขามัน นึกว่าห่วงอยู่ ห่วงรับ คิดตัวกูละ อุ้ยกูเสือได้เชื่ออย่าไปเชื่อผู้ใด
หาระดับนะคะก่อนจะปูกระเบื้อง
ว่าเนี่ย
ของมาตรฐานกันกระโดด
อืม
ระดับนี้
เอา สำหรับวันนี้
ไม่อันนี้บันไดใหม่เลย อุ้ยอุ้ยแตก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 ดีนะบลงตีนแหง
เบิ้งเบิ้งข่อยก่อนคลิป มีอย่างเอฟซี นั่งเบิ้งหน้ากันอยู่ หันกล้องมาเจ้าของ <coughs> หันกล่องมาเจ้าของนั่งเบิ้งหน้ากันอยู่
วัดระดับ มุม
เอาขึ้นในซ้ำนี้ได้บ่ยิง
ฮะ
อันนี้ซ้ำ ใหม่ได้บ่
เออเอาเสมอหันแล้วกระเบื้อง
จะพอบ่ล่ะ
หืม
จะพอบ่ล่ะ
อย่างนี้เขาเรียก
นี่ยัง
ปูด
ปู
บอ
พอบ่
เออ ก็ slope ลงไปพุ่นตัว
โอเค
slope ลงหน่อยนึงหั่นนะ ลงเส้นหนึ่งก็ได้พุ่นไปลงไปทั้งพุ่นนะ จะท่านี่สี่เส้นว่าเอาไปลงทั้งพุ่นเลยเส้นเออเป็นสามเส้นให้มัน slope ลงพุ่น มันรับรองมัน slope บ่หลายดอก ไปพุ่นลงไปพุ่นสามเส้น
หาระดับน้ำ
ฟังนี่สี่เส้นฟังพุ่นสามเส้นหั่นตัว
ห้าครึ่ง
พอดีน้ำไหลเส้นหนึ่ง
ใช่ใช่
เส้น หาเครื่อง ได้บ่ล่ะเฮ้ย ป้าถูกคือสูงโอ้พอพอดีละฮอดขอบประตู
อุ้ย ตกใจ
นั่งเบิ่ง นั่งเบิ่งเขาเจ้า เฮ็ดงาน นั่งเบิ่งเขาเจ้าเฮ็ดงานบ่มี
โอ้สูงว่ะ
นั่นแหละขอบประตู มันบ่ได้สูงมันมัน slope ลงพุ่นโตก็ slope ลงก็ได้ตัวทางนี้ก็ slope
คือเซ็กเนี่ยมั้ย
ฮะ
หลายขนาด
สโลปเอาตัว สโลปลงพุ่นตัวปะนี่
มันเส้นหนึ่ง
เออสโลปลงเส้นหนึ่ง
นี่ดิ นี่เส้นหนึ่งอยู่
จากหาไอจากหาเส้นเครื่องกันบ่ล่ะ
หกครึ่ง
อันนี้หกเครื่องบ่ ป้าตัว ป้าหนูพื้นมันคือตามระดับแบบนั้น
ก็ก่อนจะปูกระเบื้องต้องหาระดับน้ำนะคะนี่ก็จะเป็นแบบนี้
มันคือว่าว่ามันหลังเตาเลย
แต่จะเป็นแบบของป้าชาวบ้านก็จะเป็นสายยางนะคะสิ
บอกกลางมันหลังเตา
แต่เราไม่ได้เอาสายยางอันนี้นะ อันนี้ใช้หาระดับแบบ รุ่นใหม่นะคะใช้แสงนะคะอืม
ลองมา ปูกระเบื้องเนี่ย บิด
แต่ของเราระดับน้ำแน่นอนกว่านะอืม
นอกจากจะสรุปมาทั้งคุณ
ป้าชาวบ้านก็
มันต้องหา
มาน้ำพื้นนี่ก็ได้นี่
บ่ถ้าคุณหาครึ่ง
ปูกระตะโอนเนาะ ระดับน้ำ
ถ้าคุณหาครึ่งรถน้ำผีเส้นหนึ่ง
สายยางกรอกน้ำไม่เต็มแล้วก็วัดมุมซ้ายมุมขวา
มีเส้นหนึ่ง
ค่ะ
ถ้าคุณไปวัดหาครึ่ง
ก็จะพอดี
ถ้าผีก็วัดลงเส้นหนึ่ง
แต่อันนี้เราดูไม่เป็นนะคะระดับน้ำแบบนี้
มันยังไหลมันผีต้องไหลลง
มันไหลลงพุ่นแล้ว
เส้นหนึ่ง มีหกครึ่ง หกครึ่ง
อืม
ว่าระดับน้ำให้มันเป็นแนว
น่าจะเรียนนี่พอดี
มีทุกจุด
โอ้เครื่องนั่นคืออัน
ถ้าเรา
กระเบื้องเนี่ยฮะ
ปูโดยเราไม่ได้วัดระดับน้ำมันก็
แม่น ก็นี่แหละก็กะก็จะ
ไม่
ก็ต้องดึงเชือก
โอ้ก็
นี่ดึงเชือกเอาแนวเข้าปาก
ไม่เสมอนะคะ
ขนาดขนาดนั้น
นี่นะคะ
ขนาดขนาดนั้น
ปูกระเบื้องไม่ใช่เรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะแต่เป็นเรื่องละเอียดอ่อน
รวมเบิดแล้วนี่เบ็ดเสร็จเบ็ดเสร็จคือเส้นนี้
เออ
รวมทั้งกระเบื้องแล้ว
เออ นี่มันหนาไปไหนแล้ว
ทั้งหมดนะนี่นะมันไม่ได้นะทั้งกูเนี่ยครับ มาเบิ่งให้เนี่ย เห็นเชือกยาว
ทั้งบุญมันบ่ได้เด้ทั้งบุญมันบ่หนา
นะ
มันสิหนาในกันทั้งนี้แหละ มุมบุญเด้ทั้งบุญนะ
เออนะ
เหรอ